เอาละครับก็กราบสวัสดีและสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับไซรับไซอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ เราก็ได้กลับมาทำ ช่อง YouTube กันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากห่างหายในการเปิดเทอมไปนานนะฮะ วันนี้เรามาประเดิมเซิร์ฟแรกของปีใหม่นะครับ แต่มันก็ไม่ใหม่นะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ7อะไรวะ นี่นะครับชื่อมันก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างบนเกือบสุดนะครับ7YEARZ นะครับ Fantasy นะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็เราจะมารีวิวคร่าวๆเราไม่ได้ยิงให้ดูนะครับ เพราะว่าแอดมินยังไม่ตื่นนะครับ นี่เป็น map ของใครไม่รู้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็660กว่า sub แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยทุกคนกดให้ถึง1,000 sub กันไวๆนะครับ ถ้าถึง1,000 sub เราจะทำการพัฒนา ช่องเรานะครับ โอเค เรามาดู ในเรื่องของ แจกของฟรีกันนะครับ ของฟรีก็จะมีดาบฟาร์ม มียาแล้วก็มี ของกินนะ ของกินนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวละครฟรีนะครับ คลิกเสร็จคลิกเอาเสร็จนะครับ แล้วพิมพ์ตัวละคร ตัวละคร เว้นวรรคฟรี นี่นะครับ มันก็จะเป็นการใส่ตัวละครให้ เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้เป็น กล่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีซ่อมของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกล่องเก็บของนะครับ นี่ก็จะเป็นเซตต่างๆนะครับ นี่เป็นอะไรอะ ปืนเติมครบนะครับ อันนี้คือปืนเติมแต่ละราคานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเซตต่างๆนะครับ Epic Legend 10,000นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนคำสั่งตัวละครนะครับนี่ ทับตัวละคร อันนี้น่าจะต้องให้ แอดมินเป็นการให้ของเราก่อนนะ เราถึงจะทำได้นะครับ เราจะไปดูในเรื่องของตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ลงแรงนะครับ คลิกแล้วก็ต้องมี2คนครับพอเข้าไปเสร็จยิงได้เลยนะครับ ดูอะไรวะ ดู top นี่ นี่นะครับ top rank นะ โอเค ก็เซิร์ฟนี้คนเข้า10คนแล้วนะ พูดถึงนะครับ โอเค ตัวนี้คืออะไรเอ่ย แลก epic อ๋อเป็นการแลกของ อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นที่แลกของนะครับ แลกแบบพอเราไปฟาร์มอะไรได้มา50ใบนะครับ เราก็สามารถมาแลกเซต epic ได้1เซตนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มบอสนะครับ โอเคคร่าวๆเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในเรื่องของ map กันตรงนี้นะครับ เป็น safe zone เลโก้ market อันนี้อะไรอะที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูที่เก็บของเลย โอเค ถ้าสมมติเข้ามาที่เก็บของแล้วทุกคนเป็นแบบนี้นะครับ ให้พิมพ์ FIX นะครับ FIX ภาพมาแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปดูของของเรากันนะครับอยู่ไหนวะนี่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเราโหลดแมปอีกสักรอบ ภาพ นี่นะครับ สมมติทุกคน เอา สมมติทุกคนได้กล่องมานะครับ ทุกคนก็เอากล่องเนี่ยมาตั้งตรงนี้ ตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องเป็นตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าทุกคนไม่อยากให้คนอื่นเข้ากล่องเราได้นะครับ ทับ กล่อง ล็อกนะครับ ป้าบ นี่นะครับ ล็อกกรุณาอย่าแตะกล่องนะครับ ถ้าสมมุติทุกคนอยากเปิดกล่อง ทุกคนก็มาที่กล่องของเรานะครับ แล้วก็เปิด นี่นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยว เราอันนี้เนี่ยเป็นของฟาร์ม อันนี้ก็เป็นของ กล่องเปิดเซตนะครับ เดี๋ยวเขาถามอยู่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องนี้มา ป้าบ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  นี่นะครับ ใบนี้บัตรเพชรคือแลก epic ได้นะครับ แต่ต้องมี50ใบนะครับ เฮ้ย พูดถึงบัตรเพชรออกง่ายอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ตัวละคร โอ้โหตัวละครนะครับ โอเคถือว่าไม่ได้แย่ อะไรขนาดนั้นนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วเก็บของกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปลองยิงดูกันนะครับ เราต้องบอกเขาก่อนเรามาอัดคลิปนะครับ เราจะยิงเขาด้วยดีไหมเอ่ย ถ้าเรายิงกับเขานะ เราต้องใส่เซ็ตโหดๆไปนะครับ ป้าม ปึ๊บ โอ้โห ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคน ได้แต่เซตพวกนี้นะ เอาปืนลูกซองไปดีกว่า นี่ครับ SPA ครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับคำสั่งก็จะหลงๆลืมๆหน่อยนะ อะไรมันขึ้นอะไรเมื่อกี้อะไรวะ กำลังวักกับสปาวนะครับ เราลืมพิมพ์ล็อกกล่องวะ เราต้องกลับไปพิมพ์ล็อกกล่องก่อนนะ FIX เดี๋ยวเรากลับไปล็อกกล่องก่อนนะ โอ้อัดคลิปอยู่ใจเย็นไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราจะไปทำธุระกันก่อนนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เซิร์ฟนี้รวมๆแล้ว เป็นที่น่าสนุกนะ ทุกคนก็มาเล่นกันได้นะครับใครที่อยากเจอผมก็ เล่นอยู่ตามเซิร์ฟพวกนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ ทุกคน ทุกคนอยากมาเล่นก็ จัดเลยนะครับ EP พอร์ตอะไรอยู่ใต้ล่างหมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์อะไรวะทำงาน ฮะ อะไรคือทำงานวะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ใครอยากให้ยิงเซิร์ฟนี้มากระทืบไลค์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมายิงให้ดูนะครับ โอเค เจอกันจุ๊บๆ